มาดูกันครับระหว่างผมที่อยู่บน F16 จะต้องมาเจอกับ mig21 จำนวน 7 ลำนะครับมาดูกันว่าผมจะรอดไหม ตอนนี้แค่มองลงไปที่เรดาร์ก็จะเห็นนะครับว่ามีศัตรูเต็มเลยไม่รอช้าครับผมรีบชิงความได้เปรียบเรื่องระยะนะครับผมก็จะล็อกที่ลำแรกแล้วก็ยิง Fox 3ไปเลยครับพอยิงเสร็จนะครับผมก็จะเบี่ยงไปทางขวาเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนมันน่าจะรีบมายิงผมแล้วแหละ ก็แน่นอนแหละครับว่าระยะใกล้แค่นี้ยังไงก็ไม่พลาดเนาะหลังจากที่ผมเบี่ยงมาทางขวานะครับก็จะเห็นได้ว่าศัตรูอยู่ทางซ้ายทั้งหมดเลยซึ่งก็เป็นระยะที่ใกล้มากครับผมก็จะเอาโหมด dogfight ล็อกแล้วก็ยิง Fox 3ไปอีกลำหนึ่งเนาะ พอกำจัดไปได้2ลำแน่นอนนะครับว่าพวกมันรู้ตำแหน่งผมแล้วเนาะสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับก็คือทำการบินต่ำลงไปด้านล่างนะครับเผื่อจะเก็บได้สัก 2-3 ตัวพอบินต่ำลงมาด้านล่างนะครับก็ยังมาเจอศัตรูที่บินต่ำลงมาเหมือนผมเนาะเหมือนมันจะยิง missile มาแต่ผมก็ยังรอดอยู่นะครับ แค่นี้ก็ยังไม่พอครับยังมีเครื่องบินอีกลำหนึ่งเนาะเหลี่ยมยิงผมจากด้านบนแต่ก็ไม่รู้ครับว่าห้อยพระอะไรเนาะก็ยังรอดมาได้รู้สึกเหมือนผมจะติดกับเลยครับตอนนี้มันก็ยังมีอีก2ลำบินไล่ผมมาจากด้านหลังด้วย พอผมบินหนี2ลำนั้นมาก็มาเจออีกลำครับมันก็ยิง missile มาผม แต่ผมก็ยังหลบไปได้ในระหว่างนี้ผมก็ต้องหาวิธีบินหนีออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนละครับ